ต้องบอกว่ามีทั้งคนนอกและคนในนะครับเพียงแต่ว่าสองท่านที่เปิดตัวมาก่อนเนี่ยหลายๆคนอาจจะถูกมองว่าเป็นคนนอกแต่สำหรับผมเองเนี่ยคำว่าคนนอกคนหรือคนในก็ดูที่เรื่องของความเชื่ออุดมการณ์ทางการเมืองว่าอนาคตของประเทศณตอนนี้เนี่ยเป็นไปตามแนวทางเดียวกันกับที่พรรคประชาชนได้นำเสนอหรือเปล่านะเพราะนั้นผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าทีมบริหารที่พวกเราได้ออกแบบไว้เนี่ยไม่ได้มีแต่คนนอกทั้งหมดมีทั้งคนนอกและคนในแต่ว่าคุณสมบัติที่สำคัญก็คือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถตรงสายจริงๆนะครับไม่ได้มาจากโควต้าทางการเมืองครับก็ได้รับเรื่องนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าประเด็นที่ได้มีการ เปิดเผยออกมาเนี่ยก่อนหน้านี้พวกเราเองก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของจุดยืนในสมัยที่ท่านทูตพิศาลได้ประจำอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับสมัยยุคของคสช.นะครับต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยไม่สามารถที่จะไปตอบแทนความคิดในใจนะครับของทูตพิศาลขณะนั้นได้ว่ามีจุดยืนทางการเมืองอย่างไรแต่สิ่งที่ผมสามารถตอบแทนได้แน่นอนก็คือตอนนั้นเนี่ยท่านเองก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นทูตประจำอยู่สหรัฐอเมริกาเป็นข้าราชการประจำกระทรวงการต่างประเทศเพราะนั้นก็ต้องทำหน้าที่ภายใต้หมวกของข้าราชการกระทรวงต่างประเทศนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าเราลองดูประวัติที่ผ่านมาในช่วงหลังๆเนี่ยครับตอนที่ทูตพิศาลทำหน้าที่เป็นสวนะครับนอกจากการโหวตให้กับคุณพิธาแล้วเนี่ยนะครับการเลือกโหวตเห็นชอบกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อปิดสวิตช์สวเนี่ย ท่านทูตพิศาลเองก็ได้ลงมติเห็นชอบถึง6ครั้ง นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าในเรื่องของการแสดงออกจุดยืนทางการเมืองเนี่ยอีกหนึ่งด้านก็น่าจะเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ระดับหนึ่งว่าท่านเองมีแนวคิดนะครับไปในทิศทางเดียวกันกับพรรคประชาชนนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศผมทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ครับผมอยากบอกว่า ถ้าใครที่มีคำถามเกี่ยวข้องกับจุดยืนหรือความเชื่ออุดมการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยผมอยากจะให้ไปถามเจ้าตัวน่าจะตอบได้ดีที่สุดผมเองไม่สามารถตอบแทนได้แต่ว่าในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมตอบแทนได้หนึ่งอย่างนะครับ หลักของพรรคประชาชนเองเนี่ยเราไม่ได้ปิดกั้น ทางความคิดนะครับการสร้างการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะยิ่งเราอยากได้ฉันทามติของสังคมเนี่ยเราต้องเปิดกว้าง นะครับในอดีตที่มีความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมาใครอาจจะเคยเชื่อว่าการปฏิวัติรัฐประหารแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้แก้ไขปัญหาของประเทศได้ซึ่งเราไม่ได้เชื่อแบบนั้นแล้วประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันก็บอกแล้วว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นปฏิวัติมาดัชนีชี้วัดการทุจริตคอร์รัปชันก็ไม่ได้ลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยเราผ่านการเรียนรู้มาร่วมกันในสังคมวันนี้ใครอาจจะเคยเชื่อในอดีตว่ากันไปแต่วันนี้ถ้าคุณเห็นด้วยกับพรรคประชาชนว่าแนวทางของพรรคประชาชนคือทางออกเนี่ยพวกเราพร้อมที่จะเปิดกว้างแล้วก็หาทางออกให้กับสังคมร่วมกันครับตรงนี้ตรวจสอบก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วครับต้องยืนยัน เลยว่าไม่ได้ว่าเกิดจากความสะเพร่าเลยเรารู้ข้อมูลก่อนหน้านี้ครับแล้วก็มีการพูดคุยกับท่านผู้พิสารเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับว่าในช่วงแรกๆที่มีการตั้งคณะรัฐมนตรีได้ในกรณีที่พรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาลเนี่ยท่านทูตเองอาจจะยังไม่สามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีได้ก็อาจจะต้องให้คนอื่นนะครับปฏิบัติหน้าที่แทนไปก่อนซึ่งใช้เวลาอีกไม่นานครับไม่กี่เดือนพอครบวาระเนี่ยก็สามารถกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีได้
มีคำ